สวัสดีครับ ไฟดีแบตเตอรี่นะครับ นี่มาดูวิธีใช้งานเครื่องวัดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็วิธีเช็คแบตเตอรี่เบื้องต้นนะครับ คีบก่อนนะครับ แดงบวกดำลบ นี่เปิดเครื่องที่ ปุ่มเปิดปิดนะครับ ทีนี้จะตั้ง ตัวนี้มันตั้งได้นะครับ มันเก่ามากละตัวหนังสือมันหาย สามารถตั้งได้ 400 300 ถ้าลูกขนาดนี้ก็ตั้งอยู่ที่ 500 ครับกระบะ กะเอานะครับ ไม่ได้เป๊ะมาก 500 นี่แหละ ลูกใหม่ก็ประมาณ 500 นี่แหละ แบตรุ่นนี้ 70-80 แอมป์ก็ตั้งประมาณ 500 นะ ใช้ละ ไม่ค่อยโฟกัสครับ ปึ๊บ กดโอเคตรงกลางนะครับ 12.5 มันจะมี V ตามหลังนะครับ เป็น 12.5 โวลต์นะครับ ตรงบนนี้เป็นโวลต์ ตัวล่างนี้เป็น มิลลิโอห์มนะครับ อยู่ที่ 6.87 มิลลิโอห์มนี่คือมิลลิโอห์มนะครับ เป็นความต้านทาน เป็นค่าความต้านทานนะครับ ตัวเลขตัวนี้ยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ <coughs> มิลลิโอห์ม ค่าความต้านทาน ก็คือ ถ้าแบบใหม่ๆนี่ไฟเต็มๆนี่ทั่วไปจะอยู่ประมาณ 3 2 3 4 3 4 5 4 3 ประมาณนี้ครับ ตอนนั้นต่ำๆนะครับ ถ้าแบตใหม่ ยิ่งใหม่ยิ่งต่ำนะครับ แบตยิ่งดียิ่งต่ำ มิลลิโอห์ม แต่ถ้าชาร์จไฟเต็มที่แล้ว ถ้ามันเกิน มันถึง 10 เนี่ย เกิน 10 นี่ก็ไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับ เก็บไฟไม่ค่อยอยู่แล้ว ตัวนี้โวลต์อยู่ข้างบนนี่ 12.5 โวลต์ก็อยู่ค่าระดับกลางๆนะครับ ถ้าปกติจะอยู่ อันนี้เป็นแบตขาว แบตขาวก็จะอยู่ประมาณ 12.5 12.6 ประมาณนี้นะครับ 12.5 แบตใหม่ก็อยู่ราวๆนี้นะครับ ยกเว้นแบตที่ชาร์จออกมาใหม่ๆนะครับ โวลต์จะสูงหน่อย นะครับ ถ้าชาร์จออกมาใหม่ๆ มันจะอาจจะ 12.6 .7 .8 ไปนู่น 13 กว่าก็มี แต่ผมต้องปล่อยให้มันเย็นก่อน ให้มันอยู่ตัวก่อนนะครับ ถึงจะชัวร์ได้ตัวนี้ ถ้าลูกค้าขับมาจอด เพิ่งจอดใหม่ๆ ขับมาเพิ่งจอดนี่จะเช็คไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่าโวลต์มันจะสูงอยู่ นะครับ ถ้าใดเขาชาร์จมา ปึ๊บ แล้วมันจะมีกด ข้างบนนะครับ กด เลื่อนดู เชฟ ตัวนี้จะเป็นค่าลิงก์ที่เราตั้งไว้นะครับ เมื่อกี้จะตั้งไป 500 ตัวข้างล่างนี้เป็น ค่า CCA นะครับ 464 CCA 464 CCA เมื่อกี้ตั้งไป 500 มันก็จะบอกเปอร์เซ็นต์อยู่ด้านบนนะครับ เป็นแถบสีดำๆด้านบน ก็อยู่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ขึ้นว่ากู๊ดนะครับ ขึ้นว่ากู๊ดแบตเตอรี่ก็ถือว่าโอเคนะครับลูกนี้ วิธีใช้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าโวลต์ต่ำ ถึง 11 อย่างเงี้ย ก็เรียกว่าไฟมันหมดนะครับ แบตมัน โวลต์ต่ำก็คือบางทีลูกค้าใช้ไฟแบตหมดมา แสดงว่าไฟอ่อนนะครับ ถ้าต่ำกว่า 12.5 เนี่ย 12.1 11 จุดเท่าไหร่เนี่ย ถ้าอยู่ 11 กว่าๆขึ้นมาถึง 12 นิดๆเนี่ย ถือว่าไฟมันอ่อนนะครับ มิลลิโอห์มก็จะมีขยับขึ้นหน่อยนะครับ ตรงนี้ไฟอ่อน แต่ว่า ถ้ามันขึ้นประมาณ 10 โวลต์เนี่ย 10 โวลต์แล้วมีเศษอยู่ประมาณ 60.6 .7 เนี่ย ช่วงนั้นส่วนมากมันจะตายช่องหนึ่ง แต่สตาร์ทไม่ติดนะครับ ถ้าเหลือ 10 โวลต์ ไฟไม่ถึง 12 จะสตาร์ทไม่ติด โวลต์ไม่ถึงนะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวมาดูอีกลูก ลูกค้ายกแบตขึ้นมา ต้องลองเช็คดูนะครับ วิธีใช้ ปึ๊บ กดเปิด เลิงไว้ที่ 500 แต่ถ้าเป็นแบตมอเตอร์ไซค์แบตลูกเล็กเนี่ย อย่างลูกรถเก๋งลูกนั้นเนี่ย ก็ปรับไปสัก 400 ก็ได้นะครับ 350 ก็ได้ 300 ก็ได้นะครับ เนี่ย ลูกนี้ก็สัก 400 ก็ได้ ปรับตั้งดู ตามขนาด นี่ปรับไปสัก 500 ครับ ลูกขนาดนี้ แต่แบตใหม่มันก็อยู่ประมาณ 600 กว่านะตัวเนี้ย <coughs> ก็ปรับตามค่าแบตใหม่เลยก็ได้ ปรับ 600 ไปเลย ปึ๊บ กดเทส 12.6 นะครับ โวลต์ก็คือตามสเปค 12.6 ช่องหนึ่งมี 2.1 โวลต์นะครับ มี 6 ช่อง 12.6 นะครับ แบตตัวนี้จะอยู่ประมาณ 70% มิลลิโอห์มก็อย่างว่านะครับ ต่ำกว่า 10 อยู่ 7 กว่าๆ ถึงไม่ถึง 8 แล้วมาดู CCA ที่ 400 นะครับ 400 ก็ถือว่าถ้าเป็นมือสองก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ใช้ได้อีกสัก นานอยู่ อาจจะเป็นปี 2 ปีก็ได้นะครับ ถ้าใช้อยู่ในรถที่มัน เครื่องไม่ใหญ่เกินไป เครื่อง 2,500 เนี่ย ใช้งานไม่หนักมาก มิลลิโอห์มค่าความต้านทานนะครับ ไม่ควรเกิน 10 นะ ตัวนี้โวลต์ 12.6 ก็ ไม่ควรต่ำกว่า 11 ถ้าต่ำกว่า 11 ก็ ถึง 10 โวลต์เนี่ย ไม่ค่อยดีละ 10 โวลต์เนี่ยส่วนมากมันจะตัน แบตตายแบตตันช่องหนึ่งเนี่ยถ้า 8 โวลต์อย่างเงี้ย ต้องลองชาร์จดูก่อน โอเค ตัวนี้ถ้าอยู่ใน TikTok ไม่มีนะ มีอีกตัวหนึ่ง แต่ยังไม่ได้รีวิวตัวนั้นก็สั่งมาใช้ใช้ดีอยู่นะครับ ลองไปกดดูถ้า TikTok ก็อยู่ในหน้าโปรไฟล์นะจะแปะไว้ให้ วิธีใช้กับตัวนี้ ตัวนั้นก็ใช้ไม่ยากเดี๋ยวจะมารีวิววันหลังกันอันนี้อยู่ในรถ ไม่ได้ไปเอามา ขอบคุณครับ